ช้ำใจแล้วก็เสียใจกับความผิดพลาดของเราแล้วเงินเราที่เก็บมามันไม่ใช่น้อยๆลูกหมีสอนเดินแบบชั่วโมงละกี่บาทเองลูกหมีเป็นคนที่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะคะเขาก็เป็นแค่เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกคนหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงเป็นคนแค่คนรู้จัก แต่สองล้านสำหรับเราเนี่ยเราไม่ได้มีใครเลี้ยงดูไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีสามีเลี้ยง
แหมต้องบอกว่าทำเอากระตุกต่อมชาวเผือกไม่น้อยนะคะเมื่อล่าสุดค่ะทนายเดชาโป๊ะแตกแชร์ภาพอดีตนางงามยุค เก้าสิบ อย่างคุณปูมัณฑนานะคะแต่งานนี้ค่ะชาวเน็ตตาดีแคปทันจากกรณีก่อนหน้านี้นะคะเมื่อ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะอยากรู้ไม่น้อยค่ะเมื่อลูกหมีนะคะหรือว่านางสาวรัศมีทองสิริไพศรีนางแบบและก็ผู้บริหาร วี อาร์ Model นะคะได้เข้าพบกับทนายเดชากิติวิทยานันท์เพื่อขอให้ช่วยเหลือในด้านกฎหมายหลังนางแบบและดาราชื่อดังยุค เก้าสิบ อักษรย่อปอปาได้ยืมเงินจำนวน สอง ล้านบาทค่ะโดยอ้างว่าจะนำเงินเนี่ยไปลงทุนธุรกิจกระเป๋าแต่กลับไม่ได้เงินคืนโดยลูกหมีนะคะก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาค่ะบอกว่าเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตโดยเธอนั้นบอกว่าอยากจะได้คืนวอนขอให้มาเคลียร์ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่ต่างเข้ามาคาดเดาว่านางงามอักษรย่อปอปาเนี่ยเป็นใครกันแน่และชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะคะก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเธออย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะจากกรณีที่ลูกหมีรัศมีนะคะนั้นได้ออกมากล่าวว่าเธอนั้นค่ะตกเป็นผู้เสียหายหลังถูกอดีตดาราสาวภรรยานักการเมืองชื่อดังยืมเงินกว่าสองล้านโดยอ้างว่าทำธุรกิจขายกระเป๋ายี่ห้อหรูด้วยภาพลักษณ์ของอดีตนักแสดงคนนี้เนี่ยที่เป็นคนที่ยิ้มแย้มอัธยาศัยดีมีสามีเป็นถึงนักการเมืองและก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือจึงยอมให้ยืมเงินมาแล้วหลายครั้งครั้งละหลักแสนบาทแต่ก็ไม่เคยเกิดปัญหาเพราะได้รับเงินคืนทุกครั้งจนกระทั่งเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาอดีตนักแสดงคนนี้ได้มาขอยืมเงินจำนวนสองล้านบาทโดยอ้างว่าจะนำไปลงทุนธุรกิจกระเป๋าและด้วยจำนวนเงินที่มากจึงได้มีการทำสัญญาเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีกำหนดให้ชำระคืนในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมซึ่งด้านลูกหมีนะคะก็บอกว่าบอกตรงๆว่าเราเนี่ยไว้ใจในความน่ารักของเขาเขาปากหวานน่ารักแล้วพาไปไหนเนี่ยก็เลี้ยงข้าวตลอดซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะเห็นว่าเป็นคนในวงการบันเทิงด้วยกันก็คงที่จะไม่ทำร้ายกันคิดว่าเขาเนี่ยจะรักษาคำพูดคิดว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำเราแต่เมื่อครบกำหนดเวลาอดีตนักแสดงคนนี้ก็ได้นำเช็คเงินสดจำนวนสองล้านบาทมาให้แต่เมื่อนำเช็คไปที่ธนาคารกลับไม่สามารถถอนเงินออกมาได้เธอจึงทวงถามกลับไปก็ถูกบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้แล้วจึงได้ตัดสินใจเข้าไปแจ้งความกับอดีตนักแสดงกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อในข้อหาตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดด้วยการใช้เช็คพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยสามสิบสี่ และเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พนักงานสอบสวนก็ได้ออกหมายเรียกให้ทั้งสองคนมา แต่กลับไม่มาตามนัดหมาย ซึ่งจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ซึ่งหากไม่มาตามนัดหมายพนักงานสอบสวนนะคะ ก็จะดำเนินการเตรียมออกหมายจับทันทีค่ะ ด้านคุณลูกหมีก็กล่าวต่อว่าตัวเองนะคะ อยากขอความเห็นใจให้นำเงินเนี่ยมาคืนตัวเอง เพราะตัวเองเนี่ยมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว ตนเองเนี่ยเป็นคนตัวคนเดียวไม่มีสามีเลี้ยงดู ซึ่งอยากขอความเห็นใจในการคืนเงินทั้งหมด เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้เนี่ยต้องใช้ความลำบากในการทำงานเปิดคอร์สสอนเดินแบบ จนเป็นเงินเก็บ ซึ่งถือว่าเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของเธอ เธอนั้นจึงจำเป็นต้องใช้กฎหมายเข้ามาอีกทั้งตนเองเนี่ยก็ยังทราบว่านอกจากตัวเธอเองแล้วยังมีคนในวงการและก็นอกวงการเนี่ยที่ถูกยืมเงินในลักษณะเดียวกันด้วย พร้อมฝากถึงคู่กรณีด้วยว่าเรื่องของสัจจะวาจาเป็นเรื่องสำคัญ ขอให้รักษาคำพูดและมาเคลียร์เงินอย่าทำแบบนี้กับใคร และแม้ว่าคู่กรณีนะคะจะมีสามีเป็นถึงนักการเมืองแต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่กลัวเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่อีกฝ่ายเนี่ยควรจะละอายใจและยอมลดหน้านำเงินมาคืนตัวเอง ส่วนสามีของคู่กรณีนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินที่ยืมไปหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างการสอบสวนและออกหมายเรียกให้ทั้งคู่มาพบวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ พร้อมกับย้ำว่าตัวเองนั้นยินดีจะเจรจาไกล่เกลี่ยหากนำเงินจำนวนดังกล่าวมาคืน และทั้งนี้นะคะในบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวค่ะ คุณลูกหมีนะคะ ก็ถึงกับร้องไห้โฮออกมาค่ะเพราะรู้สึกเครียดกับเรื่องราวดังกล่าว
แล้วเขาบอกว่าเขาจะคืนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาค่ะยืมวันที่ทำสัญญาวันที่สองมีนา ที่ วี อาร์ Model ใช่เราก็แบบ โอเค รู้จักพี่เขาเพราะพี่เขาเป็นอดีตนางงามใช่ไหมคะแล้วก็เป็นนางเอกอดีตนางเอกซึ่งดังเราทุกคนก็รู้จักอะค่ะทุกคนก็รู้จักจริงๆแล้ว ภาพพี่เขาก็น่ารักน่ารักเวลาพูดหวานๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ คนในวงการบันเทิงด้วยกันอะเราเป็นคนให้เกียรติคนแม้กระทั่งพี่ๆหมีก็ให้เกียรติทุกคนอยู่แล้วนั่นคือ character ของหมี ใช่แล้วก็พอเราที่เราบอกเราตีกอล์ฟอะค่ะพอเขาเข้ามาปุ๊บสักพักหนึ่งเขาก็ ก็ตอนหลังก็วิเคราะห์นะคะด้วยตาตาสว่างแล้วตอนแรกก็ตาบอดนะคะก็พอวิเคราะห์แล้วเนี่ยกับ สิ่งที่ลูกหมีไปไปเจอคนด้านนอกหมายถึงว่าที่เริ่มปรึกษาคนอื่นอะการกระทำของพี่เขาเขาทำมา พักใหญ่ๆแล้วเราก็เลยเริ่มรู้ว่าอ๋อเราเป็นเหยื่อแล้วเราให้โอกาสเขามานานมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสภาพจิตใจของเขาเนี่ย มันแย่ที่เขาเคยสอนเราตลอดว่าอย่าให้ใครยืมเงินแล้วเราอะไปให้คนคนหนึ่งที่เราแบบ ให้เกียรติในวงการบันเทิงด้วยการยืมเงินเนี่ย เราไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช้ำใจแต่ตอนนี้เขาก็ทราบแล้วเขาก็แบบ ทุกข์ใจพอสมควรค่ะ
น้ำตาเมื่อกี้คือความเครียดเลยใช่ไหมคะ
น้ำตาเมื่อกี้ก็เป็นทั้งความเครียดมันสะสมมานานแล้วก็เป็นความช้ำใจแล้วก็เสียใจกับความผิดพลาดของเราแล้วเงินเราที่เก็บมามันไม่ใช่น้อยๆลูกหมีสอนเดินแบบชั่วโมงละกี่บาทเองลูกหมีเป็นคนที่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะคะ เขาก็เป็นแค่เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกคนหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงเป็นคนแค่คนรู้จัก ก็อยากให้เคลียร์ให้จบอะค่ะ เขาก็สามารถไปเอาเงินญาติพี่น้องเขาก็ได้ เขาก็ต้องยอมลดหน้าเพื่อไปขอยืมเงินญาติพี่น้องเขามาคืนเรา เพราะเงินตัวจำนวนนี้กับการใช้ชีวิตของเขาอะสองล้านเนี่ยมันไม่ได้มากเลยแต่สองล้านสำหรับเราเนี่ย เราไม่ได้มีใครเลี้ยงดูลูกหมี หาเงินคนเดียวแต่เงินสดเป็นเงินก้อนสุดท้ายค่ะอยากให้พี่ครอบครัวพี่เห็นใจ
ก่อนต่อมานะคะชาวเน็ตหลายคนค่ะก็ได้โยงไปที่ตัวแม่อย่างคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะว่าเป็นนางงามปอปาเบี้ยวหนี้ลูกหมีรัศมีสองล้านหรือไม่โดยสาวบุ๋มปนัดดาค่ะก็ได้ออกมาบอกว่าไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนโดยมีการระบุข้อความเอาไว้ว่าเห็นเม้นบอกว่านางงามปอปาเอิมไม่ใช่ดิฉันนะคะไม่เคยสร้างงานในวงการบันเทิงเพราะวิ่งหาสปอนไม่เก่งที่ผ่านมาเลยรับจ้างและรับเงินอย่างเดียวและนางงามคนนั้นเป็นภรรยานักการเมืองด้วยไม่ใช่อีฉันแน่นอนค่ะเพราะคนนี้มีแต่ทะเลาะกับนักการเมืองคุณจะมีฉันในทุกดราม่าไม่ได้ปล่อยแม่ไปเถอะแม่แก่แล้วส่งกำลังใจให้น้องลูกหมีด้วยนะคะพร้อมกับแท็กไปที่อินสตาแกรมของคุณลูกหมีค่ะและล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะถึงกับร้องเอ๊ะค่ะเมื่อทางด้านของทนายเดชานะคะเช้าวันนี้ค่ะได้เคลื่อนไหวโป๊ะแตกเต็มๆโดยการโพสต์ภาพอดีตนางงามยุคเก้าสิบนะคะอย่างคุณปูมัณฑนาค่ะแต่งานนี้บอกเลยนะคะว่าชาวเน็ตตาดีแคปเอาไว้ทันค่ะโดยทางด้านทนายเดชานะคะก็ได้มีการแชร์ภาพข่าวของอมรินทร์ทีวีค่ะซึ่งเป็นภาพของคุณปูมัณฑนานะคะโดยมีการพาดหัวข่าวเอาไว้ว่าปูมัณฑนานักแสดงดังยุคเก้าสิบไม่มีใครไม่รู้จักตอนนี้ชีวิตดีมากครอบครัวอบอุ่นก่อนที่จะโพสต์ได้เพียงไม่กี่นาทีค่ะด้านทนายเดชาเองนะคะก็มีการลบโพสต์ออกไปค่ะซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะต่างร้องเอ๊ะค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะกำลังมีกระแสข่าวอักษรย่อนางงามปอปาเบี้ยวหนี้ลูกหมีรัศมีสองล้านอยู่ด้วยเอาละค่ะท่านผู้ชมและงานนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าการที่ทนายเดชาค่ะออกมาแชร์ข้อความแบบนี้เนี่ยมีนัยยะอะไรหรือไม่เราก็ต้องรอด้านทนายเดชานะคะออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตทุกกระแสร้อนแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ